สวัสดีครับ คุณคือมะนาวลูกสาวของป้าพึ่งใช่ไหมครับ
โอ้โห เขาหล่อขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย <laughs> ใช่ค่ะ
ถ้างั้นผมขอนั่งด้วยนะครับ
ค่ะ
เออ ผมได้ข่าวมาว่าคุณทำงานที่บริษัทเคดีเหรอครับ
ทำไมจู่ๆเขาถึงมาถามเรื่องงานล่ะ หรือว่า ใช่ค่ะ แต่ว่าฉันก็เป็นแค่พนักงานธรรมดาคนหนึ่ง ฉันไม่สามารถแนะนำให้คุณเข้ามาทำงานที่บริษัทนี้ได้หรอกนะคะ ถ้างั้นฉันขอพูดตามตรงเลย เดทครั้งนี้แม่ฉันบังคับให้ฉันมาเจอคุณ พอดีฉันมีนัดนะคะ ขอตัวก่อนนะคะ
เดี๋ยวก่อนสิครับ มะนาว หลังเลิกงานคุณว่างหรือเปล่าครับ เขาไม่มีเวลาเปิดข้อความเลยหรือไง หรือว่าสัญญาณโทรศัพท์ของเขาไม่ดีหรือเปล่านะ นี่มะนาว คุณไม่เห็นข้อความที่ผมส่งให้คุณเหรอ
นี่ คุณมาอยู่ที่นี่ได้ไงคะเนี่ย
สวัสดีค่ะท่านประธาน
สวัสดีครับ
เออ นี่ คุณคือประธานของบริษัทนี้เหรอคะ สวัสดีค่ะท่านประธาน เมื่อกี้ที่คุณบอกข้อความอะไรเหรอคะ
เออก็ ข้อความนี้ไงล่ะครับ
นี่ คุณไปเอาเบอร์โทรของฉันมาจากไหนอะ
คือ ผมก็หาจากข้อมูลของพนักงานบริษัทนี้ไงล่ะครับ แล้วนี่คุณไม่มีเบอร์ของผมงั้นเหรอ
ก็ฉันไม่สามารถหาข้อมูลของคุณได้นี่คะ
ครับ คือผมแค่อยากจะถามว่าหลังเลิกงานคุณว่างหรือเปล่าก็แค่นั้น
ไม่ว่างค่ะพอดีว่าผู้จัดการเฮไลฉันไปคุยงานกับลูกค้า
อ๋อครับ
คุณฟีฟ่าคะ คุณลองดูโปรเจกต์นี้ก่อนนะคะ
อืม เดี๋ยวก่อนสิคนสวยใครสอนคุณเนี่ยว่ามาคุยงานโปรเจกต์มาถึงปุ๊บก็คุยแต่เรื่องงานอย่างเดียว
แล้วฉันต้องทำยังไงล่ะคะ
ของแบบเนี้ยนะ มันก็ขึ้นอยู่กับว่า คุณเนี่ยมีความจริงใจมากพอหรือเปล่า
คุณฟีฟ่าคะ ถึงแม้ว่าฉันจะดื่มไม่ค่อยเป็นแต่บริษัทของเรามีความจริงใจแน่นอนค่ะ งั้น แก้วนี้ฉันดื่มเพื่อคุณนะคะ
แต่กฎของผมเนี่ยอย่างน้อยต้องดื่มก่อน3 แก้วนะ
ฮัลโหลนัน รบกวนคุณช่วยส่งตำแหน่งร้านอาหารที่มะนาวไปเจอลูกค้าส่งมาให้ผมหน่อยสิ
ได้เลยค่ะเจ้านาย คุณฟีฟ่าคะ แต่ว่าฉันดื่มไม่เป็นจริงๆนะคะ
เอ้ย ถึงแม้ว่าคุณจะดื่มไม่เป็นเนี่ยแต่ยังไงซะผมก็คิดว่าเหล้าแค่นี้เนี่ยคงทำอะไรคุณไม่ได้หรอก นี่คุณออกมาคุยธุรกิจความจริงใจแค่นี้เนี่ยคุณยังไม่มีให้กันเลยเหรอ
เออ ไม่ใช่แบบนั้นนะคะคุณฟีฟ่าคุณเข้าใจผิดแล้วค่ะ งั้นฉันต้องขอโทษด้วยนะคะ เดี๋ยวฉันดื่มเองค่ะ
คุณดื่มจริงหรือเปล่าเนี่ย แก้วนี้เนี่ยผมไม่นับนะ
งั้นฉันดื่มใหม่อีกแก้วก็ได้ค่ะ คุณฟีฟ่าคะ ฉันหวังว่าบริษัทของเราทั้งสองจะร่วมงานกันได้ด้วยดีนะคะ
<laughs> ต้องแบบนี้สิ คนสวย เรื่องงานโปรเจกต์เนี่ยไว้เราค่อยคุยกันก็ได้ แต่คุณรู้ไหม ว่าปกติแล้วเนี่ยคนอย่างผม ไม่ใช่ว่าจะดื่มเหล้ากับใครง่ายๆนะ
ค่ะ
แล้วมีใครบ้างนะครับที่คุณจะยอมดื่มด้วย
คุณตั้งครับ นี่คุณไม่เห็นจำเป็นต้องมาด้วยตัวเองเลยนะครับ
ทำไมก่อนหน้านี้ผมไม่เคยรู้มาก่อนเลยล่ะครับว่าถ้าจะคุยธุรกิจกับบริษัทของคุณ ต้องดื่มเหล้าก่อน
ไอ้คุณตั้งครับมันไม่ใช่แบบนั้นหรอกครับผมก็แค่ หยอกน้องเขาเล่นๆเอง งานโปรเจกต์นี้เดี๋ยวผมเซ็นเลยนะครับเซ็นตอนนี้เลย
ไม่จำเป็นหรอกครับ ต่อไปนี้ธุรกิจที่คุณจะร่วมลงทุนกับบริษัทของผมคุณไม่ต้องเซ็นแล้วนะครับ
คุณตั้งนี่ คุณกำลังพูดเล่นอยู่ใช่ไหมครับเนี่ย
เผอิญว่าผมเป็นคนที่ไม่ชอบพูดเล่นด้วยสิครับ
ถ้างั้นบริษัทเคดีของคุณเนี่ย ก็คงเสียหายไม่น้อยเลยสินะ
บริษัทของผมเสียหายแค่นี้สบายมากครับแต่ว่าถ้าเป็นบริษัทของคุณเนี่ย ก็ไม่แน่นะ มะนาว เราไปกันเลยครับ
ค่ะ
คุณตั้ง คุณตั้งครับ โหเฮ้ย
คุณตั้งคะ ฉันต้องขอบคุณคุณมากๆเลยนะคะ แต่นี่ก็บังเอิญจังเลยเนาะ นี่คุณก็มาทานข้าวที่นี่เหมือนกันเหรอคะ
ไม่ใช่เรื่องบังเอิญหรอกครับผมตั้งใจมาหาคุณต่างหาก
ฮะ
ความหมายของผมก็คือที่ผมตามมาหาคุณก็เพราะว่า ผมชอบคุณ มะนาว คุณยินดีที่จะเป็นแฟนกับผมไหมครับ
ฉันยินดีค่ะ